รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเข้าสู่เดือนเมษายนเดือนที่ร้อนที่สุดของปีแล้วนะและเป็นเดือนที่มีวันหยุดติดต่อกันยาวๆด้วยล่ะใครที่ยังไม่ได้มีการวางแผนไปเที่ยวที่ไหนก็อยู่กับนานาและครอบครัวของเรานะพวกเราทั้งสี่คนก็จะนำเมนูอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมให้ได้เพลิดเพลินสำราญใจกันไปเลยในทุกวันจันทร์ค่ะเวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้าทาง Workpoint ที วี หมายเลขยี่สิบสามนะคะ วันนี้ในช่วงของนานาคุณผู้ชมนานามีเมนูมัตตบะเนื้อหน้าเปิดมาฝากค่ะ เจ้ามัตตบะเนื้อหน้าเปิดของนานาเนี่ยทำง่ายมากเลยเอาเนื้อบดของเราติดมันนะมาหมักง่ายๆมีกะทิแล้วก็มีผงสเต๊ะค่ะจากนั้นใส่มันกุ้งเสวยหอมๆลงไปด้วยคุณผู้ชม เคล้ากันให้เรียบร้อยเนาะ เราจะเคล้าส่วนผสมนะคะ เนื้อสเต๊ะของเราเนี่ยหูสีสวยมากๆปาดหน้าลงบนโรตีแช่แข็งแล้วก็ไปจี่ในกระทะรับประทานคู่กับซอสสเต๊ะแล้วก็อาจาดที่มีผักเนี่ยนะอร่อยอย่าบอกใครเลย
ช่วงนี้มา summer แล้ว
อ่า
อ่ามันอากาศมันร้อนนะ เราต้องกินอะไรที่ refreshing
ส่วนช่วงของอาจารย์เมย์กับเท็ดดี้นะคะมีเมนูเค้กมาฝากเขาบอกเค้กของเขาเนี่ยเป็นเค้กเสาวรสเค้กคลายร้อนที่เนื้อนุ่มแต่ทำง่ายมากแค่มีตะกร้อมือกับเตาอบก็สามารถทำได้แล้วเค้กของเขาทานคู่กับซอสเสาวรสที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานกลมกล่อมอร่อยสดชื่นเหมาะกับหน้าร้อนมากๆเลย ทั้งสองเมนูจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรติดตามชมกันได้ในคาวหวานสำราญใจตลอดครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้นะคะ
หนึ่งสองสามอึ๊บ อ๋อน่ากินมาก พริกสวยมากๆเลยอ่ะคนแกะต้องเก่งมากแน่ๆ
อดใจรอชมช่วงหน้านะคะแต่ตอนนี้นานามีหนึ่งเมนูแสนอร่อยจากผลิตภัณฑ์ ที เอฟ เอ็ม มาฝากค่ะไปชมพร้อมๆกันเลย
อร่อยกับผลิตภัณฑ์ ที เอฟ เอ็ม วันนี้เรามีเมนู แครกเกอร์บราวนี่มาฝากกันค่ะ วิธีทำ ร่อนแป้งอเนกประสงค์ตรากบ กับผงโกโก้ ผงฟู และเบกกิ้งโซดาให้เข้ากัน เตรียมไว้ ใส่ไข่ไก่ลงในอ่างผสม ตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้เข้ากันและน้ำตาลละลาย เติมเนยสดชนิดเค็มละลาย คนให้เข้ากัน ค่อยๆเติมส่วนผสมแป้ง คนให้เข้ากัน ใช้พายางคนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง บีบส่วนผสมที่ได้ลงตรงกลางชิ้นแครกเกอร์ ตกแต่งด้วยอัลมอนด์ให้สวยงาม นำเข้าอบที่อุณหภูมิ สี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์ นานประมาณ สิบ นาทีหรือจนกระทั่งสุกดี จัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู แครกเกอร์บราวนี่ แค่มีผลิตภัณฑ์ ที เอฟ เอ็ม ติดครัวก็อร่อยกันได้แล้วล่ะค่ะ
คาวหวานสำราญใจช่วงของนานานะคะ มีเมนูของคาวมาฝาก รับรองเลยล่ะว่าเป็นมื้ออาหารที่อิ่มอร่อยอย่างแน่นอน ที่สำคัญทำง่ายมากๆค่ะ นานาจะชวนทุกคนมาทำมะตะบะเนื้อหน้าเปิดกัน และวันนี้นะคะในครัวของเรามีตู้แช่ The Freezer Advance ด้วยขออวดนิดนึงค่ะ เพราะตู้แช่เนี้ยไม่ธรรมดา นอกจากจะเย็นไวประหยัดไฟแล้วนะคะ ยังช่วยรักษาคุณภาพอาหารให้มีความสดใหม่ยาวนานขึ้นด้วยค่ะ เมนูที่เราจะทำกันในวันนี้คือมัตตบะเนื้อหน้าเปิดค่ะ พระเอกของมัตตบะเนื้อหน้าเปิดเลยเป็นเนื้อที่จะต้องมีความสดใหม่จะทำให้เมนูของเราอร่อยมากขึ้น วันนี้นานาเตรียมเนื้อของเราไว้ในตู้แช่แล้ว มีตู้แบบนี้สะดวกมากๆเลยคุณผู้ชม เพราะว่าตู้ของเราเนี่ยนะคะมีถึงห้าชั้น ที่สำคัญเนี่ยนะคะ คุณจะแช่ผักแช่เครื่องดื่มแช่อะไร ก็เห็นหมดเลยในนี้ ที่สำคัญเนี่ยนะของตู้แช่แบบนี้คือปรับระดับได้ด้วย มันทำให้การใช้งานสะดวกสบายมากขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ ยิ่งใครเปิดร้านอาหารหรือร้านคาเฟ่นะ แนะนำเลย นี่นะ อันนี้เป็นเนื้อวัวติดมันเราจะมาทำตัวไส้มัตตบะของเรากันก่อน วันนี้เป็นการทำเหมือนสเต๊ะแต่ว่าทำง่ายมากๆที่สำคัญเนี่ยนะคะ เราใช้แป้งโรตีแช่แข็ง เนื้อวัวบดติดมัน ผงสเต๊ะนะคะ พอบอกว่าทำอะไรที่มีกลิ่นอายของสเต๊ะเนี่ย ตัวช่วยในการทำให้สเต๊ะของคุณชุ่มฉ่ำ หมักเนื้อเสร็จแล้วเนื้อนุ่มแล้วก็หอม นี่ค่ะอัมพวากะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งตัวช่วยที่นานาเรียกเขาว่า เอ็กซ์ โอ เมืองไทยเลยค่ะพ่อขวัญขวัญใจคู่ครัวเติมเสน่ห์ให้ทุกเมนูสร้างสรรค์ด้วยพ่อขวัญที่คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพวันนี้เลือกใช้เป็นมันกุ้งเสวยคุณเชื่อไหมมันกุ้งเสวยเนี่ยใส่ลงไปกับเนื้อสเต๊ะเข้ากันมากๆเลยล่ะนี่มันกุ้งเน้นๆหอมมากๆอ่ะ เราจะเคล้าส่วนผสมนะคะ เนื้อสเต๊ะของเราเนี่ยหูสีสวยมากๆจนกระทั่งส่วนผสมของเราแห้งคือเนื้อเนี่ยดูดกะทิกับมันกุ้งเข้าไป แล้วเราก็เอาส่วนผสมไส้ตรงนี้ของเราอะค่ะมาป้ายลงบนแผ่นโรตีแช่แข็งกัน ตักเนื้อของเราลงไปเกลี่ยค่ะ ง่ายมากๆเลยคุณจะทำงานง่ายถ้าโรตีของคุณเย็นจัดๆนะคะ วันนี้เลือกใช้เป็นน้ำมันรำข้าวตรามรกตค่ะ ลอกแผ่นพลาสติกออกนะคะแล้วก็คว่ำโรตีของเราลงไปแบบนี้ รอจนกระทั่งเนื้อของเราสุกแล้วก็พลิกด้านกลับค่ะเพียงเท่านี้คุณก็จะได้มัตตบะเนื้อหน้าเปิดง่ายๆแล้ว หนึ่งสองสามอึ๊บอ๋อน่ากินมาก เดี๋ยวเราจะหั่นแล้วก็เสิร์ฟไปด้วยกันค่ะ มัตตบะเนื้อหน้าเปิดเราเสิร์ฟกับน้ำจิ้มสเต๊ะ หั่นมัตตบะของเราเป็นหั่นมัตตบะเนื้อหน้าเปิด อึบ ง่ายมากๆแค่ใช้แผ่นแป้งโรตีแช่แข็งอะคุณจะทอดกรอบมากกรอบน้อยแล้วแต่เลยขอโทษนะดูนี่เลยโอ้โหกรอบแบบนี้ วางมัตตบะเนื้อของเรา เนี่ยเลือกชิ้น เนื้อเยอะๆให้คุณผู้ชมเลย ผักของนานาวันนี้มีแตงกวานะคะเหมือนน้ำจิ้มอาจาดเลย หอมแดงเนี่ยกดให้เป็นดอกไม้น่ารักน่ารัก แตงกวาหอมแดงและพริก
พริกสวยมากๆเลยอ่ะคนแกะต้องเก่งมากแน่ๆนานามีช่อผักชีนะคะวาง แต่งสวยก็ได้อร่อยก็ได้เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มสเต๊ะค่ะ
เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเมนูมัตตบะเนื้อหน้าเปิดของนานาวันนี้ ช่วงหน้านะคะอาจารย์เมย์มีเมนูขนมจากเสาวรสค่ะอิ่มท้องกับมัตตบะเนื้อหน้าเปิดของนานาแล้วอดใจรอสักครู่เดียวนะ
เพียงแค่อุปกรณ์ไม่กี่อย่างส่วนผสมนิดหนึ่งนะฮะทำแป๊บเดียวก็ได้อร่อยๆแบบนี้แล้วนะครับ
ใช่
คาวหวานสำราญใจช่วงหน้าอาจารย์เมย์กับเท็ดดี้มีเมนู mini passion fruit loaf อร่อยและทำง่ายมาฝากรอติดตามชมกันนะ แต่ตอนนี้นานามีอีกสองเมนูที่น่ารับประทานมากๆจากน้ำมันพืชตรามรกตและพ่อขวัญมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะไปชมพร้อมๆกันเลย
อร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรามรกตวันนี้เรามีเมนูโซบะเย็นกับแตงกวามาฝากกันค่ะ วิธีทำใส่น้ำลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอเดือด ใส่น้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันตรามรกต คนให้เข้ากัน นำเส้นโซบะลงต้มประมาณสองนาทีหรือจนกระทั่งสุกนุ่มตักขึ้นล้างในน้ำเย็น พักสะเด็ดน้ำเตรียมไว้ ใส่น้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันตรามรกตลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำ โชยุ น้ำส้มสายชูงาขาวขิงดองและน้ำแข็ง ปั่นจนส่วนผสมละเอียดดีเตรียมไว้เป็นน้ำสลัดพร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูโซบะเย็นกับแตงกวา วันนี้เรามีเมนูอร่อยๆด้วยพ่อขวัญเติมเสน่ห์ให้ทุกเมนูสร้างสรรค์เติมพ่อขวัญที่คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพมาฝากกันค่ะกับเซี่ยงไฮ้สุกี้ทะเลแห้ง วิธีทำ ใส่น้ำพริกเผามันกุ้งตราพ่อขวัญลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำจิ้มสุกี้ กุ้งสด และปลาหมึก คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่กระเทียมสับ ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่ส่วนผสมที่เตรียมไว้ หอยแมลงภู่และลูกชิ้นปลา ผัดให้เข้ากัน พอสุกใส่ไข่ไก่ยีพอแตก ใส่ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ เติมน้ำซุป ผัดให้เข้ากัน ใส่ผักกาดขาวและผักบุ้ง ผัดจนผักสุก ใส่ขึ้นช่ายและต้นหอม ผัดให้เข้ากันแล้วปิดไฟ ตักใส่ภาชนะตกแต่งด้วยช่อขึ้นช่าย รับประทานคู่กับน้ำจิ้มสุกี้ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูเซี่ยงไฮ้สุกี้ทะเลแห้งเปลี่ยนเมนูอาหารธรรมดาให้พิเศษยิ่งขึ้นด้วยพ่อขวัญ ขวัญใจคู่ครัวนะคะ
และช่วงนี้ของคาวหวานสำราญใจนะครับแน่นอนเลยนะครับพบกับมามีและก็เท็ดดี้นะครับจะมีเมนูขนมหวานอร่อยๆในสไตล์ของอาจารย์เมย์มาฝากกันครับมามีวันนี้ได้ข่าวว่าเมนูเนี่ยเป็นแบบเค้กน่ารักน่ารักแต่รสชาติอร่อยมากเลย
ใช่ ช่วงนี้มา summer แล้ว
อ่า
อ่ามันอากาศมันร้อนนะ เราต้องกินอะไรที่ refreshing อ่ะเปรี้ยวๆ refreshing ใช่
สดชื่นหน่อย แต่มะนาวก็แพงนะช่วงนี้
ค่ะไม่ได้ใช้มะนาว
ไม่ได้ใช้มะนาวนะก็เลยเปรี้ยวแบบสดชื่นจากเสาวรส
ใช่ ค่ะ
อ่าชื่อเมนูว่าอะไรครับ
อ่า mini passion fruit loaves ค่ะอืม
แค่ชื่อก็น่ากินแล้วนะฮะคุณผู้ชม
ใช่
เอาละครับคุณผู้ชมครับขั้นตอนการทำ mini passion fruit อ่า loaf เนาะ
ค่ะใช่
อ่าก็คือเป็นแบบชิ้นเล็กๆหลายๆอัน
ชิ้นเล็กๆเลยอืม
อ่าโอเคอันนี้มีทั้งตัวเค้ก
ค่ะ
แล้วก็มีซอสด้วย
มีซอสค่ะเดี๋ยวนี้เราทำซอสก่อน
โอ้โห เราทำซอสก่อนนะครับ
ใช่
แน่นอนเลยนะครับคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการทำซอสอะไรง่ายขึ้นเยอะ
อืม
นี่วันนี้ผมมีตัวช่วยนะครับน้ำเชื่อมเข้มข้น Golden Syrup นะครับตรามิตรผลหวานกลมกล่อมหอมกลิ่นอ้อยธรรมชาติครับแล้วสีเขาสวยด้วยทำอะไรก็โอ้โหน่ากินไปหมดเอาละ
ใช่ โอเคมา
อ่ะ
ไอ้ของแฟลปมาทิ้งให้
เฮ้ยคิมิโนโตะ
อ่า
เอาละครับตามด้วยน้ำเปล่านิดนึง
เจดี้นี่เทไปเลย
อ่ะอันนี้ก็คือเสาวรสเลยก็คือ
อืม ค่ะ
ผ่าออกมาปุ๊บขูดออกมาเลย
ใช่ค่ะ
เอาละปกติจะเห็นเหยาะเกลือแล้วก็เข้าเข้าปากเลยนะ
อืม เป็นก็แป้งข้าวโพด
อันนี้ช่วยนิดนึงนะฮะเขาจะได้เซ็ตตัว
ใช่ค่ะ ก็มือมาคนคนคนนิดนึง
ไม่เปิดไฟเหรอ
ยังค่ะ
อ๋อ
อ่าคนก่อนนะทุกอย่างให้เข้ากันก่อน พอเดือดก็คือใช้ได้เลย
อืม โอ้โหมันเข้ากันเร็วมากนะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นน้ำเชื่อมมันเข้ากันเลย
ใช่ในเวลานี้เข้ากันแล้วนะเปิดไฟเลย เดี๋ยวมาพอเดือดใช่ไหมคะเราก็พักให้เขาเย็นเดี๋ยวมาเราก็เสิร์ฟกับเค้ก
อืม คือด้วยความที่เราใส่แป้งข้าวโพดลงไป
ค่ะ
นะดังนั้นเนี่ยต้องรอให้เขาเดือดก่อน
เขาจะใสเลยค่ะจากนี้ขุ่นๆใช่ไหมเขาเดือดเดือดใช่ไหมเดี๋ยวก็ใสก็คือใช้ได้เลย เริ่มแล้วเห็นไหมเริ่มเดือดแล้วนะเขาจะต้องใสนะคะ
อืม เอาละครับ
ค่ะให้เขาเดือดอย่างนี้นี่คือใช้ได้เลยค่ะ
เดือดเดือดแบบนี้แล้วเริ่มเปลี่ยนเป็นสีใสๆแบบนี้นะก็คือโอเค
ค่ะ
พักไว้ให้เขาเย็นตัวลง
เย็นตัวลง
อ่าระหว่างนี้เราก็จะมาทำตัวเค้กกันนะครับ
ค่ะ ทำเค้กค่ะ
เอาละครับแล้วมาถึงขั้นตอนการทำเค้กนะครับทำไมอาจารย์เมย์แบ่งเป็นสองชามอ่ะ
อ่าชามหนึ่งเหลวชามหนึ่งแห้ง
อ๋อส่วนผสมอันนี้แบบของเหล่วนะอันนี้ของแห้งนะ
ใช อ่าเดี๋ยวมาก็ผสมด้วยกัน
ผสมกันโอเคครับเรามาทำในส่วนของอ่างผสมของเหลวกันก่อน
ค่ะ
นะครับอันแรกเลยนะฮะเราจะใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับสูตรนี้ใช้สองฟอง
อืม
จากนั้นนะครับเราจะใส่ส่วนผสมที่เป็นไขมันนะครับวันนี้เราใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับสังเกตง่ายๆนะฮะฟ้าสีเหลืองนะฮะมีตรามรกตทำอะไรก็อร่อยนะครับ
โอเค
จากนั้นนะครับเราจะตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีโยเกิร์ตรสเสาวรสได้ไหม
ไม่มีค่ะพอดี
ถ้ามีก็ได้เนาะ
เออมีก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเค เอาละครับจากนั้นก็เนื้อเสาวรสเลยนะครับผิวเลมอนนะครับ
มา
จากนั้นใช้ตะกร้อมือเนาะคนให้เข้ากัน
ค่ะ
เอาละครับพอเข้ากันละ อันนี้ส่วนผสมที่เป็นของเหลวนะครับเรียบร้อยแล้วเราพักไว้ก่อนนะฮะอ่ะ
ค่ะ
ส่วนที่เป็นของแห้งมีอะไรนะฮะสำคัญที่สุดเลยนะฮะคุณผู้ชม นี่จะทำเค้กอร่อยๆนะครับก็ต้องมีแป้งคุณภาพดีนะครับวันนี้เราใช้แป้งอเนกประสงค์ตรากบนะครับนี่สังเกตง่ายๆนะฮะมีตา ที เอฟ เอ็ม แบบนี้นะครับแถบสีเขียวทำอะไรก็อร่อยนะฮะ เดี๋ยวเนื้อเค้กของเรานะฮะจะแบบเนียนละเอียดเลย
ใส่น้ำตาลใส่ลงไป
โอเคน้ำตาลทรายนะครับ
อัลมอนด์บด
อัลมอนด์บดอันนี้ช่วยยังไงบ้าง
ก่อนนะ ให้หอมถึงก็มี texture
เกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับวานิลาผงนะครับ เบกกิ้งโซดานะครับ และผงฟูครับเอาละอ่ะของแห้งของเราครบทุกอย่างแล้ว
ก็พยายามคนให้เข้ากัน
อ่ะค่อยๆตะล่อมนะเพราะเดี๋ยวแป้งฟุ้งเนาะ
อืม
เดี๋ยวโดนว่า เอาละครับพอเข้ากันแบบนี้แล้วยังไงต่อ
ใส่ลงไปที่เหลวเลย เดี๋ยวเราก็เอาไผ่ยางคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน
อืม นี่คือเค้กเสร็จแล้วไม่ต้องมีเครื่องตีไข่ก็ได้เหรอ
ใช่ไม่ต้องเลย
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงค่ะ
อ่ะถ้างั้นไว้ตรงนี้นะ
อ่ะไผ่ยางค่ะอืม
แล้วเดี๋ยวเราเป็นคนตักให้ อ่ะพายางอีกอันหนึ่งอ่ะ คนเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่ากิจกรรมในครอบครัว
อืม อ่ะโอเคค่ะ
ค่อยๆนะครับใส่ลงไปแบบนี้
โอเคค่ะ เชิญเลยค่ะ
ใส่หมดเลยนะ
หมดเลย
ขออนุญาตนะ โอ้แล้วเนื้อเนียนเลยนะ
ใช่ค่ะไม่ต้อง ใช้เครื่องไม่อะไรเนี่ยง่ายๆเค้กจะนุ่มอร่อย หกสิบห้า
อันนี้อาจารย์เมย์ก็คือจะตักตัวส่วนผสมเค้กนะฮะที่เราผสมเมื่อกี้ลงในพิมพ์นะครับพิมพ์อันนี้ขนาดประมาณนี้อันนี้เราใช้ประมาณหกสิบห้ากรัม
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมมีขนาดอื่นไซส์อื่นอันนี้ก็ต้องลองดูแต่หลักง่ายๆก็คือเอาให้ประมาณสามส่วนสี่ของพิมพ์เนาะเพราะว่าเดี๋ยวผงฟูเขาก็จะทำปฏิกิริยาให้มันขึ้นมา
ค่ะ สามส่วนสี่พิมพ์ค่ะ ใช่ก็ขึ้นเท่ากับเต็ม
อ่ะแบบนี้นะครับ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราจะตักให้ครบทุกพิมพ์เลยอ่าละ
ใช่ค่ะ
เอาละครับหลังจากตักตัวเค้กใส่พิมพ์เรียบร้อยนะฮะก่อนอบ
โรยอัลมอนด์สไลด์ค่ะอืม
อัลมอนด์ slice นะครับอ่ะทีนี้เนี่ยตัวเตาอบของเราเปิด warm ไว้แล้วถูกไหมฮะเราจะนำเข้าอบนะครับที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยหกสิบห้าองศาอย่างเค้กชิ้นเล็กๆแบบนี้ประมาณสิบห้านาที
ใช่ค่ะ สิบห้านาทีก็สุกละ
สิบห้านาทีนะโอ้วันนี้ห้ามทำขายนะ โอ้อัลมอนด์เยอะขนาดนี้
อร่อยค่ะก็จะมี texture ที่นุ่มๆข้างบนกรอบหน่อย
แล้วก็มีซอสด้วยโอ้โห
แต่ก็มีซอสใช่ เราก็ไปอบเลย
อ่ะโอเคครับ
นะ เตาอบพร้อมแล้ว
ประมาณสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวเราไปอบกัน อันนี้ก็คือเค้กของเรานะครับอบเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็นำออกจากพิมพ์เลยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะฮะคุณผู้ชมหน้าตาน่ากินแบบนี้เลยก่อนเสิร์ฟเนี่ยอาจารย์เมย์จะเพิ่มอีกนิดนึงก็คือความสวยงามเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะบีบบัตเตอร์ครีมลงไปนะครับ
อืม อ่ะเทดดี้ติด
อืม
ติดดอกไม้เข้าไป
โอเค จริงๆเนี่ยเปล่าๆก็อร่อยแล้วเพราะเขามีซอสนะแต่อันนี้ก็คือแบบเผื่อคุณผู้ชมที่ทางบ้านดูอยู่นะเปิดร้านคาเฟ่นะ
อืม อ่า
แบบนี้นี่คือเพิ่มราคาอีกเยอะเลย
ค่ะเอาให้ให้หน้าใช่ค่ะ
อ๋อต้องโชว์โชว์ดอก ขอโทษครับ เรียกว่ามีศิลปะอยู่ในหัวใจ
อ่ะโอเคใส่ใบเข้าไปด้านหลัง
อันนี้ก็เป็นช่อสะระแหน่นะฮะยอดอ่อนๆเลย
อ่า
เอาละครับเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมครับน่ากินมากๆเลย อ่ะเวลาทานก็คือจะมีซอสเสาวรสของเราด้วยเป็นยังไงกันบ้างฮะคุณผู้ชมครับกับเมนูของอาจารย์เมย์วันนี้น่ากินจริงๆนะครับ
ใช่
mini passion fruit loaf นะครับโอ้โห
อืม
ขั้นตอนการทำก็ง่ายด้วยอุปกรณ์ไม่วุ่นวายเลยเครื่องตีอะไรไม่ต้องใช้ตะกร้อมืออย่างเดียวเตาอบก็อบแป๊บเดียวสิบห้านาที
ไม่มีเลย ใช่ ใช่
เอาละครับแล้วก็ถึงเวลานะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนคุณผู้ชมทางบ้านนะครับนี่ไหนๆก็อบกันมาขนาดนี้น่ากินขนาดนี้ต้องชิมให้เห็นกันพร้อมๆกันเลยฮะมา
ค่ะ
เค้กเสาวรสของเรานะฮะกับซอสขออนุญาตราดลงไปเลยนะนี่ อือหือโอ้ซอสสีสวยมากข้นกำลังดี อืมแค่เห็นน้ำลายวิ่งแล้วนะ ผมหั่นแบบโชว์ด้วยนะเนี่ย
ค่ะ
อือหือ ดูฮะ น่ากินมากนะครับมา คำโตๆเลย อืม อืม อร่อยอร่อย มา อือหือ
ชื่นใจใช่ไหมคะ refreshing
เปรี้ยวสดชื่นมันจะมีความหวานที่กลมกล่อมอยู่คือถ้าเปรี้ยวโดดอย่างเดียวเนี่ยกินไม่ไหวตายหยีเลยแต่เนี้ยคือมันแบบเข้มข้นมันมีรสชาติเปรี้ยวนำแล้วก็มีความกลมกล่อมตามมาอร่อยแล้วก็สดชื่นอย่างที่หม่ามี้บอกจริงๆครับที่สำคัญนะเค้กนุ่มมาก แล้วพอเคี้ยวเข้าไปข้างในเนี่ยจะเจอเม็ดเสาวรสกรุบกรุบกรอบกรอบกรุบกรุบกรอบกรอบ ด้านบนก็มีอัลมอนด์อีกแล้วก็มาราดซอสที่แบบรสชาติจัดๆแบบนี้ผมว่าอร่อยมากแล้วอยากจะฝากคุณผู้ชมเลยเพราะว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายจริงๆนะฮะเพียงแค่อุปกรณ์ไม่กี่อย่างส่วนผสมนิดหนึ่งนะฮะทำแป๊บเดียวก็ได้อร่อยๆแบบนี้แล้วนะครับกับเมนู
ใช่
mini passion fruit loaf นะครับ เรียกได้ว่าเต็มอิ่มทั้งสองเมนูเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูของเจเจนะครับหรือว่าของหม่ามีและก็เท็ดดี้ในวันนี้นะครับความอร่อยแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมติดตามชมกันได้ครับที่รายการคาวหวานสำราญใจนะครับทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาทีทางช่อง Workpoint ที วี หมายเลข
ยี่สิบสามค่ะ
ครับผมหรือว่าคุณผู้ชมนะครับวันนี้ดูอยู่นะครับจดสูตรไม่ทันหรือว่าอยากจะดูสูตรอื่นๆเพิ่มเติมนะฮะเข้าไปดูกันได้เลยนะครับที่ YouTube ยิ่งศักดิ์ Food ที วี นะครับมีสูตรให้เลือกอีกกว่าหมื่นกว่าสูตรเลยนะครับดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้คาวหวานสำราญใจหมดเวลาลงไปแล้วนะฮะพบกันใหม่วันจันทร์หน้าครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้เด็กๆปิดเทอมอยากชวนเด็กๆเข้าครัวมาบีบขนมอลัวกันอลัวสูตรนี้ทำง่ายมากๆที่สำคัญเนี่ยนะคะเป็นอลัวที่เนื้อนุ่มหนุบหนับ
อาจารย์เมย์ครับได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ยเป็นเมนูสไตล์จีนเลย
ใช่ เป็น Chinese dessert.